ตนเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน ตนแชเชือนใครจะเตือนให้ป่วยการ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีฉัน วันนี้เป็น วันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคม วันนี้อาทิตย์นี้ช่วงนี้ไม่ได้เข้าไปในแปลงเกษตรทฤษฎีฉันนะครับ หรือเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉันนะฮะก็มารับหลาน นะฮะมารับหลานที่สุราษฎร์ธานี เพราะว่าจะเปิดเทอมแล้วนะฮะแล้วก็เลยไปวัดไอ้ไข่มาเมื่อวานนะ แต่ไม่ได้ล้วงไห ก็มาเจอ วิถีชีวิตชาวบ้านชาวประมง นะก็จะหาปลา ก็จะมีวิธีการหาปลาลากอวน ลากอวนลากข่ายนะฮะ ก็จะมี จะเห็นไฟ ในพื้นน้ำนะฮะก็คือ วิถีชีวิตของชาวประมง เราจะมองว่าทุกๆอาชีพ ทุกๆอาชีพก็ต้องดิ้นรน ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพ ไม่เป็นทางใดก็ทางหนึ่ง นี่จะเป็นน้องๆมาหาปลา หาของทะเลนะฮะก็จะมีเรือ อยู่ตาม ด้านนอกด้านในนี่ก็จะเป็น ใช้อวนลาก ซึ่งไม่เคยเห็นเหมือนกันครับเพิ่งจะมาเห็น ที่นี่นี่แหละนะ ปกติตอนอยู่จันทบุรีเราก็จะใช้อวนลากก็คือลากตาม แหล่งน้ำในคลอง ปรากฏว่ามาที่สุราษฎร์นี่อ๋อในทะเลเขาก็ใช้หลักการคล้ายๆกันนะ เขาจะมองว่าตรงไหนปลามีปลาเข้า ตรงไหนมีปลาเข้าเขาก็จะ ใช้อวนล้อมลาก ช่วยกัน 3-4 คนก็มีได้อยู่เหมือนกันนะครับเห็นก็มีได้ปลาอยู่เหมือนกัน เป็น เหมือนมาพักผ่อนไปในตัวนะครับ ขับรถมาก็ใช้เวลานานพอสมควร ก็จะมาเสียเวลาตรงพระรามสองนะถนนเส้นพระรามสอง ทำนานมากนะแต่สมัยผม สัก20 กว่าปีที่แล้วขับรถมาเส้นนี้ก็ถนนก็กำลังทำอยู่ ปัจจุบันขับมาก็กำลังทำอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ติด แล้วก็ คนใช้รถใช้ถนนต้องใจเย็นนะ เราต้อง ใจเย็นถ้าเรารีบร้อนแทนที่จะไวก็จะยิ่งช้าไปใหญ่เพราะว่าตอนมานี่ติดตรงพระราม2ร่วมชั่วโมงอะครับ ปรากฏว่ารถตู้คอนเทนเนอร์กับรถเก๋งเบียดกัน ตรงช่องทางเบี่ยงพอดีมีงานก่อสร้างช่องทางเบี่ยง เพราะฉะนั้นผู้ขับรถเล็กๆต้องคอยระวังรถใหญ่รถตู้คอนเทนเนอร์ดี นะยิ่งพวกรถอีโก้คาร์เนี่ยรถใหญ่บางทีเขามองไม่เห็นแล้วครับ งั้นเราพอหลบได้นะ หลบได้ยอมเสียเวลานิดๆหน่อยๆมันก็จะทำให้เราไม่เสียเวลามากนะ อย่างเคสกรณีเมื่อวานนี่โอ้โห ไม่ยอมเสียเวลากันนะเร่งรีบ พอโดนเบียดโดนอะไรเข้าไปเสร็จปั๊บก็เสียเวลาเป็นชั่วโมงอะนะฮะ ก็เพื่อนร่วมทางก็เสียเวลาเป็นชั่วโมงส่วนตัวเองที่ประสบเหตุก็เสียเวลาหลายชั่วโมงครับต้องรอประกัน เอ้าว่าไงตัวเล็ก อันนี้เป็นรีสอร์ทที่ลูกสาวคนโตทำงานอยู่นะก็มาพัก ที่รีสอร์ทนี้ เอาหลานมาด้วยก็ เวลามาทำงานก็เอามาอยู่รีสอร์ทนี่ด้วยครับ บรรยากาศดีนะครับที่สุราษฎร์ธานี บรรยากาศดีเลยแล้วก็การทำรีสอร์ทเขาก็ มีจุด ไว้ให้นักท่องเที่ยว มาผ่อนคลายเนาะ มีชิงช้ามีติดไฟก็สวยดีนะฮะ นานๆมาที ก็เป็นการพักผ่อนไปในตัวนะฮะหลังจากทำงาน หนัก เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆรีสอร์ทให้ดูนะฮะ ก็น่ามาเที่ยว เป็นหาดส่วนตัว แล้วก็ค่อนข้างจะ ดีเลยนะก็มี เล่นน้ำทะเลมาเสร็จก็จะมีจุดให้อาบน้ำจืด นะก็มีเก้าอี้นั่งอาบน้ำจืดมีก๊อกน้ำให้ ผมจำชื่อรีสอร์ทไม่ได้เลยเข้ามาพัก บรรยากาศรีวิวดีเหมือนกันครับ นี่ฮะ ชื่อรีสอร์ทที่อยู่สุราษฎร์ธานีอำเภอไชยานะครับ วีรดารีสอร์ทนะฮะวีรดารีสอร์ท ท่านใด ที่เข้ามารับชมแล้วก็มีโอกาสผ่านมาทางสุราษฎร์มา หรือจะลงไปนครศรีธรรมราชมา สักการะไอ้ไข่วัดเจดีย์นะฮะ ก็ ขากลับหรือว่า ต้องการจะพักระหว่างการเดินทางก็แนะนำครับวีรดารีสอร์ท ก็ ใช้ได้เลยครับ ห้องสะอาด นะก็มีห้องหลายห้องเลย ห้องริมทะเลมีเป็นบ้านส่วนตัวหลังนี้ก็ หลังใหญ่มาเป็นครอบครัวใหญ่ก็สามารถพักได้หลังละ 3,000 บาทนะครับ ถ้ามาส่วนตัวก็เป็นห้องด้านบนห้องละ 1,000 ส่วนผมเองก็อยู่หลังนี้กันพอดีมาหลายคนนะผมก็จะอยู่ชั้นบน นี้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมองเห็นวิวทะเลเนี่ย แล้วก็ซื้อของมาทำได้มีห้องประชุมห้องสัมมนานะ ที่สำคัญก็จะมีจุดชมวิว มีจุดชมวิวด้านบนด้วย นะฮะจุดชมวิวด้านบนก็มองเห็นวิวทะเลสวยงามเลย แล้วก็เป็นรีสอร์ทที่มี สระน้ำมีคุณครูมาคอยสอนว่ายน้ำด้วย มันหลานสาวมาอยู่ที่นี่ก็ชอบเลยครับ มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะก็จะเป็นสระว่ายน้ำโซนนี้ นะฮะ มีสระว่ายน้ำ หลานสาวก็จะมาเล่นน้ำมีสระว่ายน้ำนี่แหละครับ บรรยากาศดีนะมีจุดให้เช็คอินหลายจุด แล้วก็มีพื้นที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะครับมารับหลานสาวคนนี้ กับ สมุทรปราการกรุงเทพเพื่อไปเรียนเนาะ
ไปหาน้องกันจ้ะ
ไปปลุกน้องเลยค่ะเราต้องเดินทางไกลนะคะ เป็น อากาศดีนะเพราะว่าหลานสาวผมเองเนี่ยเคยเป็น RSV ลงปอด เป็น RSV ลงปอดแล้วก็ ถ้าอยู่สมุทรปราการกรุงเทพเนี่ย อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์หรือเดือน2 เดือนเนี่ยถ้าเจอฝุ่นเจออะไรก็มา PM 2.5 เข้ามาเนี่ยนะ เขาก็จะมีอาการ ไข้ขึ้น เป็นภูมิแพ้ไข้ขึ้นมีน้ำมูกไหลนะ มาอยู่ช่วงปิดเทอมมาอยู่สุราษฎร์ธานีนี่ประมาณ2 เดือนกว่าไม่เคยเข้าหาหมอเลยนะฮะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วเราจะ ธรรมชาตินี่เป็นอะไรที่มันวิเศษสุดแล้วครับ เป็นการบำรุง รักษา นะฮะ วีรดารีสอร์ทนะครับ เชิญท่านที่มาสักการะไอ้ไข่หรือมาเที่ยวทางสุราษฎร์ แนะนำเลยครับรีสอร์ท ใช้ได้ทั้งบรรยากาศทั้งความสะอาดแล้วก็สถานที่ บริการนะบริการก็ดี เพราะว่าอยู่ริมทะเลแล้วก็มีชายหาดส่วนตัวเราจะมาจัดแคมปิ้ง จัดปาร์ตี้นะได้หมด อาทิตย์หน้านะครับคงจะได้เข้าไปแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉันหรือว่าแปลงเกษตรทฤษฎีฉันเดิมนะฮะ พอดีเปลี่ยนชื่อครับพอดีมี FC บางท่านเขาเข้ามา พูดว่าเอ๊ะเราไปตั้งชื่อเป็นแปลงเกษตรทฤษฎีฉันนี่มันก็ไปคล้ายๆกับเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่9นะฮะ ซึ่งผมเองก็น้อมนำคำสอนของท่านมาใช้งานตลอด แต่เดิมที่ตั้งแปลงเกษตรทฤษฎีฉันนี่ก็คือเราจะไม่ได้ทำเป็นเชิงเกษตรทฤษฎีใหม่นะฮะเพราะเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ก็จะทำหลายอย่างในแปลงเดียวกันนะฮะ แต่ผมว่าเกษตรทฤษฎีฉันเนี่ยคือจะเอา ภูมิความรู้ความสามารถ 20 กว่าปีสมัยตอนเป็นเด็กตอนเป็นวัยรุ่นที่ทำสวนทุเรียนอยู่นะก็มาปลูกมาทำในแนวทางวิถีของเรา เราก็ พร้อมกับทำงานประจำไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ